คือเราเห็นว่า3บอสเนี่ยเขาขอประกันตัวแต่ศาลไม่ให้ ต
ครับ
ัดภาพกลับไปที่เรื่องของการยึดทรัพย์โอเคบอสกันนี่อาจจะโดนเยอะหน่อยแต่อย่างคุณมีนโดนกระเป๋าแบรนด์เนม1ใบหรือว่ากรณีของคุณแซมที่แบบ มือถือ1เครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มันเป็นที่อะไรคะโดยปกติหรือท่านยังสืบไม่เจอหรือยังไงทำไมคือหลายคนตั้งข้อสังเกตทำไมยึดน้อยจัง
อาจจะยังไม่ได้เจอมั้งผมว่านะอาจจะยังไม่เจอ คือตอนที่ไปจับเขาได้อาจจะไปจับอยู่ที่โรงแรมอย่างเงี้ยครับ ก็มีทรัพย์สินอยู่แค่นั้นเขาก็ยึดแค่นั้นแต่อย่าลืม
ที่เท่าที่เจอณวันที่ไปจับ
ถูกครับแต่อย่าลืมนะเขามีหมายค้นอยู่อีกใบหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะต้องเข้าบ้านของแต่ละคน นะครับนั่นอาจจะเป็นอีกชุดหนึ่งก็ได้ที่เข้าไปแล้วตรวจยึดมานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นเป็นข้อมูลเบื้องต้นแค่นั้นเอง
ค่ะ ก็คือกระบวนการอาจจะไม่สิ้นสุดอ๋อ ค่ะทีนี้คำถามสำคัญคือเวลาเราขอยื่นประกันนะคะทนายเจมส์เรายื่นรอบแรกศาลไม่ให้อะเราต้องรออีกนานไหมจะขอยื่นอีกได้เมื่อไหร่แล้วมันมีโอกาสนั้นไหมคะถ้ามองจากคดีนี้ของ3บอสดาราเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ อ่า โอเคผมอธิบายในภาพรวมอย่างนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปสู่คำถามอธิบายภาพรวมอย่างนี้ก่อนสังเกตไหมว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยผู้ต้องหา
18บอส
ทั้งหมดมี18บอสนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ยื่นประกันตัวกี่คน
ยื่นแค่3
ทำไม สงสัยไหม
คืออย่างในส่วนของทนายบอสพอลเนี่ยเขาแค่บอกประมาณว่าเขารอดูเคสอื่นๆก่อน
ครับ
แล้วพอเขาเห็น3คนนี้ไม่ได้ประกันเขาเลยพักเรื่องนี้ไว้ก่อน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับในมุมของการกลยุทธ์ในการปล่อยขอปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยนะครับเขาขอปล่อยตัวชั่วคราวคนที่เป็นเฮดหลักก่อนนะครับถ้าเฮดหลักไม่ได้หางก็เหมือนกันแหละครับไม่เหลือนะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าโยนหินถามทางก่อนถ้า3คนนี้ได้คนอื่นๆก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ให้ลองก่อน
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็ผมจากบทสัมภาษณ์ของทนายเขาเนี่ยนะครับเขา
ค่ะ
รู้อยู่ว่าหลักเกณฑ์เนี่ยถ้ายื่นเข้าไปแล้ว ถ้าท่านไม่ให้ ต่อให้อุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็ไม่ให้อยู่ดี
อ๋อ
นะครับและเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือก็ต้องยื่นซ้ำแต่การยื่นซ้ำเนี่ยก็ต้องเพิ่มระดับของหลักประกัน
ค่ะ
ซึ่งการยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวยื่นกี่ครั้งก็ได้ไม่มีกฎหมายห้าม นะเพียงแต่ยื่นไปแล้วเนี่ยหนึ่งคุณต้องมีเหตุผลประกอบ
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะให้ศาลเห็นใจหรือหักล้างคำสั่งของศาล นะครับ โดยปกติที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นคดีลักษณะนี้นะจากประสบการณ์ผมนะ
ค่ะ
จะได้ปล่อยตัวชั่วคราวก็ต่อเมื่อ มีการ ตรวจพยานหลักฐานแล้ว
โอ้ซึ่งไอกระบวนการตรวจพยานหลักฐานแล้วเนี่ย
หลายเดือนครับ
นานมากถูกไหมคะเป็นเดือนหลักเดือน
หลายเดือนครับ โอ้
โอ้โห
เอาคดีที่ผ่านมาประมาณ6 เดือนถึง1 ปีครับ
ค่ะ
ถึง
โอ้อันนี้
จะได้ตรวจพยานหลักฐานครั้งแรกนะ
ค่ะโอกาสของการประกันตัวเนี่ยนะคะมีโอกาสที่ค่อนข้างยากทีเดียวและอย่างที่ทนายวิเคราะห์ไปว่าคือมันต้องดูเคสของคนที่ยื่นขอก่อน
ครับ ครับ ใช่
นะคะทีนี้เมื่อสักครู่ค้างไว้ว่าต้องรอกระบวนการสืบสวนของตำรวจไปแล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นหลักเดือน
ถูกครับ
โอกาสก็คือน่าจะไม่ได้ฉลองปีใหม่ถูกไหมคะ
น่าจะครับเพราะว่าคือถ้า ถ้าจะหักคำสั่งของศาลชั้นต้นได้ก็คือศาลสูงกว่านั้นก็คือศาลอุทธรณ์
ค่ะ อืม
นะครับแต่จากประสบการณ์ของผมเนี่ย น้อยมากที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยจะหักคำสั่งของศาลชั้นต้น
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีเลยนะเคยมีแต่ว่าน้อยมากนะครับคือถ้ามันเป็นคดีลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับศาลท่านยึดอะไรท่านมองอย่างนี้ฮะ1คดีที่สร้างความเสียหายเยอะ
ค่ะ
2จำนวนผู้เสียหายเยอะ3เป็นคดีที่มีพฤติการร้ายแรงนะครับร้ายแรงแบบไหนร้ายแรงชนิดว่าเอาสื่อออนไลน์เนี่ยมากระทำความผิดนะครับซึ่งสามารถกระทำความผิดได้อย่างรวดเร็วและวงกว้าง
ค่ะ
นะครับ อันสุดท้ายเลยก็คือท่านมองว่ากลัว ผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีนี้ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
หนี อ๋อไปแก้ไขพยานหลักฐานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ข่มขู่พยานไงข่มขู่ผู้เสียหายนะครับอันสุดท้ายก็คือกลัวหนี
อ๋อ
นะครับเพราะความเสียหายมันเยอะและ
ค่ะ
มันมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือมันมีกระบวนการที่
คือ
เอาเงินออกนอกระบบไปก่อน อันนี้แหละที่ท่านมองว่าเอ๊ะจะเตรียมตัวหนีกันไหม
ซึ่ง ค่ะ
มันก็เลยเป็นข้อที่น่าสงสัยคือผมต้องบอกก่อนว่ามี ผู้ต้องหาบางคนเนี่ยนะครับไปมอบตัวกับตำรวจแล้วเขาเอาพาสปอร์ตเนี่ยนะครับไปมอบให้ที่ตำรวจเลยว่าฉันไม่หนีนะ
ค่ะยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
ฉันให้ความร่วมมือนะใช่แต่ณวันนี้ศาลท่านก็ไม่ฟังไงเพราะมันได้มีพฤติการหลังจากนั้นอีกเช่น
ค่ะ
ขู่ฟ้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันมีพฤติการอย่างนี้อยู่นะแล้วก็ล่าสุดที่ผมได้รับข้อมูลมาคือในกลุ่มของเขาเนี่ยเขาจะมีกลุ่มเต็มไปหมดเลย นะครับซึ่ง คนที่เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าพี่เขาพยายามลบกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์ออกแล้ว
ค่ะ
นั่นหมายถึง ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ลบเพราะอะไรนะครับอาจจะไม่อยากให้เก็บข้อมูลที่อยู่ในกลุ่มนั้นได้หรือเปล่า
ค่ะ อันนี้คือผิดปกติแล้ว
นะครับ ครับผม
นะคะทีนี้อย่างที่บอกไปว่าหลายคนที่ไม่ยื่นดูเพื่อนก่อน3คนเนี่ยเขายื่นไปแล้วเขาไม่ได้คำถามคือคนที่รอจังหวะอยู่นะคะเขาจะยังยื่นเร็วๆนี้ไหมคะถ้าดูทรงแบบนี้แล้ว
เขาไม่น่าจะยื่นครับเพราะถ้าไปยื่นตอนนี้ ผมคิดว่าเสียเวลาเปล่า นะครับสู้รอไว้ ตามหลักเกณฑ์ที่ศาลท่าน เป็นธรรมเนียมปฏิบัติดีกว่าไม่ใช่ศาลเป็น
ค่ะ
แนวอยู่นะครับคือหลังจากที่สอบคำให้การไปแล้วค่อยยื่นก็ได้เพราะนี่ผมฟังทนายเขาเนี่ยเขายังไม่มีแผนที่จะอุทธรณ์คำสั่งเลยนะเพราะถ้าอุทธรณ์คำสั่งไปปุ๊บเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยื่น คุณยื่นครั้งที่3ครั้งที่1ยื่นศาลชั้นต้นครั้งที่2ยื่นศาลอุทธรณ์สมมติศาลอุทธรณ์ไม่ให้
ค่ะ
ครั้งที่3ถ้าคุณจะยื่น ศาลชั้นต้นท่านก็ไม่ให้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะศาลอุทธรณ์ท่านบอกว่าท่านไม่ให้
ค่ะ
ศาลชั้นต้นไม่มีทางที่ จะไปกลับคำสั่งของศาลอุทธรณ์เพราะศาลท่านศาลชั้นต้นนะ
เขาก็จะมี
มีระดับของท่านอยู่ถูกครับเพราะฉะนั้น
ระดับมีเส้นทาง
วิธีการก็คือ จะต้องนะครับยื่นหลักประกันเข้าไปใหม่ที่สูงกว่าเดิม
ค่ะ
อันที่1อันที่2อาจจะขอให้ศาลท่านเนี่ยนะครับใส่กำไล EM นะครับเพิ่มบุคคลเป็นบุคคลค้ำประกันเข้ามาอีกนะครับเพื่อให้มั่นใจว่า ต่อไอ้คนถ้าเกิดคนนี้ไปเนี่ยฉันจะรับผิดชอบเองรับผิดชอบให้
ค่ะ
อย่างนี้ครับยึดเงินประกันไปอะไรเงี้ยนะครับก็เพิ่มความมั่นใจเข้าอีกซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางที่เคยทำกันนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมกับคดีนี้เพราะเคสมันใหญ่เหลือเกิน
นะคะเพราะว่าถ้าเราดูทรงแบบกรณีแชร์ลูกโซ่ที่ผ่านๆมาโอ้โหนานมากนะคะอย่าง Forex 3D เนี่ย
ครับ
ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยหลายๆคนก็อยู่เรือนจำน่าจะเกินหลักปีแล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้ดูถึงวิธีการต่อสู้หน่อยค่ะทนายเจมส์อย่างของบอสพอลเนี่ยคนอื่นเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเขาสอบเสร็จเขาจบเขาก็ไปเรือนจำกันบอสพอลบอกว่าขอให้ปากคำเพิ่มมีข้อมูลอยากพูดอีกอันนี้มันเป็นวิธีการอะไรหรือเปล่าคะหรือว่าคือมองการต่อสู้ของเขายังไงคะ
ครับ ครับ เอาอย่างนี้ก่อนเรารู้ได้ยังไงเราจะมั่นใจได้ยังไงหรือรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นความประสงค์ของบอสที่จะให้ข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
อ๋อคือมันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่ทนายเขาให้ข้อมูลก็ได้ถูกไหมคะอาจจะเป็นทางตำรวจเองต่างหากที่บอกคุณอยู่ก่อน
หรือเป็น ใช่ อาจ ถู กตำรวจเขาต้องการให้อยู่ก่อนเพราะ
ค่ะ
เขาอาจจะมีหลักฐานเด็ดอะไรแล้วเขาต้องการรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้เช่น โอ้ยยืมดูโทรศัพท์หน่อยซิเอ้าคลิปเสียงเยอะเลยอ่ะของใครบ้างเนี่ยคุณให้ข้อมูลต่อหน่อย
อื
น่าสนใจอะไรอย่างนี้
ม